กรณีที่เราทำผิดเราก็ต้องขอโทษใช่ไหมคะ วันนี้นะคะแต่จะมาสอนวิธีการขอโทษเป็นภาษาญี่ปุ่นค่ะ ただいまภาษาญี่ปุ่นพร้อมเสิร์ฟมาแล้วค่ะ วันนี้นะคะแต่จะมาแชร์1ประโยคที่ใช้ในการกล่าวขอโทษค่ะ ก่อนอื่นนะคะเรามาทำความเข้าใจก่อนเนาะในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยมันจะมีวิธีการกล่าวคำขอโทษเนี่ยค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะ มีทั้งระดับทางภาษา มีทั้งความสุภาพไม่สุภาพนะคะขอโทษกรณีนั้นใช้แบบนี้ ขอโทษกรณีนี้ใช้แบบนั้นแบบนี้นะคะ มันมีเยอะแยะมากมายนะคะ แต่สำหรับ1ประโยควันนี้ที่แต่จะแชร์นะคะ จะเป็นประโยคกล่าวคำขอโทษ ในกรณีที่เราไปทำอะไรผิดนะคะทำอะไรผิดพลาดทำอะไรไม่ดีทำอะไรที่มันไม่โอเคให้กับคนอื่น แล้วก็ไปสร้างความเดือดร้อนให้เขาว่างั้นเถอะนะคะ แล้วเราก็ต้องขอโทษเขานะ ในกรณีแบบนี้นะคะ เราจะใช้ประโยคนี้เลยค่ะ ごめんなさいごめんなさいแบบนี้ค่ะ ถ้าเขียนเป็นภาษาไทยนะคะ มันจะได้ออกมาเป็น4พยางค์ด้วยกันนะคะ ก็คือโกเมนนาไซแบบนี้นะคะโกเมนนาไซโกเมนนาไซแบบนี้ค่ะสำหรับประโยคโกเมนาไซนะคะ หยิบยกแล้วก็นำไปใช้ได้เลยนะคะ ในกรณีที่เราทำผิดนะอย่างเช่นเดินชนคนอื่นโดยไม่ตั้งใจเราก็โกเมนาไซแบบนี้นะคะ หรือกรณีที่เราไปโรงเรียนแล้วไปโรงเรียนสาย ไปทำงานไปทำงานสาย ทำงานผิดพลาดหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นการทำผิดจากตัวเราเองนะคะ แล้วเรารู้สึกผิดกับมันนะคะ ก็พูดว่าโกเมนาไซโกเมนาไซแบบนี้ค่ะ คราวนี้นะคะในภาษาญี่ปุ่นอย่างที่บอกเนาะมันมีระดับหลายระดับคราวนี้ไอ้คำว่าโกเมนาไซเนี่ยมันเป็นประโยคที่สมบูรณ์นะคะ มันสามารถหดเสียงเพื่อทำให้มันเป็นวิธีการขอโทษแบบย่อๆได้นะคะ แต่แน่นอนว่าแต่แชร์ไปหลายคลิปเกือบทุกคลิปนะคะ แต่จะบอกเสมอว่าภาษาญี่ปุ่นยิ่งมีความยาวนะคะ ความสุภาพก็ยิ่งเยอะ ยิ่งมันหดสั้นเท่าไหร่นะคะ ความสุภาพก็จะน้อยลงนะคะสำหรับคำว่าโกเมนาไซนะคะ สามารถหดเสียงกลายเป็นโกเมงโกเมงแบบนี้ได้ด้วยค่ะ ก็คือแค่2เสียง2พยางค์เท่านั้นเนาะ แต่ว่าสังเกตนะคะ ตัวโกเมนนาไซเมื่อกี้มันออกเสียงตัวเมนเมนมันออกเสียงตัวสะกดเป็นนอหนูใช่ไหมคะ พอมันหดเหลือ2เสียงนะคะ เสียงมันเพี้ยนไปอีกแล้วค่ะ มันกลายเป็นโกเมงโกเมงนะคะ ให้เรานึกถึงคำว่าราเมงก็ได้ค่ะ เราไม่ได้อ่านว่าราเมนเนาะ เราอ่านว่าราเมงเป็นงองูใช่ไหมไอตัวโกเมงตัวเนี้ยก็เมงเดียวกันเป็นงองูเหมือนกันค่ะ เป็นงองูสะกดนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะคะ ในการที่เราจะจำเสียงที่มันยากๆแบบนี้นะคะ เอาใหม่นะคะ ถ้าเกิดเราขอโทษแบบย่อๆเนาะ เราจะออกเสียงว่าโกเมงโกเมงแบบนี้นะคะ แต่ข้อควรระวังนะคะ ยิ่งสั้นเท่าไหร่ยิ่งไม่สุภาพถูกไหมแสดงว่าคนที่เราจะพูดคำว่าโกเมงโกเมงได้เนี่ย ฝ่ายตรงข้ามต้องเป็นมีความสนิทสนมกับเรามากเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสนิทหรือว่าคนในครอบครัวอะไรประมาณนี้เนาะ ถึงจะสามารถใช้คำว่าโกเมงได้นะคะ ถ้าเป็นบุคคลอื่นทั่วไปแนะนำนะคะว่าอย่าใช้ อยากให้ใช้รูปเต็มก็คือโกเมนาไซโกเมนาไซนั่นเองค่ะ คราวนี้นะคะเรามาเพิ่มความคิคุอาโนเนะให้กับการขอโทษเรานิดนึงนะคะ เมื่อกี้เราได้คำว่าโกเมงที่เป็นแบบสั้นๆ แบบอาจจะใช้กับคนในครอบครัวหรือใช้กับเพื่อนสนิทนะคะ เราเพิ่มอีกหนึ่งเสียงให้มันเป็นเสียงแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นคิคุอาโนเนะได้ด้วยการเพิ่มคำว่าเนะเข้าไปที่ท้ายคำเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็จะกลายเป็นโกเมนเนะโกเมนเนะอ่ะเห็นปะน่าจะจับได้แล้วว่าเอ๊ะเมื่อกี้มันงองูเอ๊ะนี่มันเปลี่ยนมาเป็นนอหนูอีกแล้วนะคะ นั่นค่ะ นั่นคือลักษณะเฉพาะของภาษาญี่ปุ่นนะคะ บางทีเวลามันไปควบกับคำบางคำกับเสียงบางเสียงเนี่ย เสียงมันจะเพี้ยนไปนะคะกอไก่งองูนอหนูนะคะสามตัวเนี้ยจะมีการเปลี่ยนเสียงนะคะ ซึ่งถ้าเราไปเรียนเราจะมีหลักนะคะ แต่ณตอนนี้คือไม่อยากให้เพื่อนๆไปจำหลักอะไรบ้าบอมากมาย มันยากนะคะ ให้เราดูรูปแบบปากในการพูดดีกว่าเนาะ เอาง่ายๆ ถ้าเกิดเราพูดว่าโกเมงเนะโกเมงเนะกับโกเมนเนะโกเมนเนะ ปากเราอันไหนถนัดกว่าคะ แน่นอนว่าคำว่าโกเมนเนะโกเมนเนะเสียงมันจะออกง่ายกว่า แล้วก็รูปปากมันไม่ต้องฝืนปากเท่าไหร่เนาะ ก็คือมันเป็นธรรมชาติมากกว่านั่นเองนะคะ สรุปอีกครั้งหนึ่งเนาะ ถ้าเราต้องการให้มันมีความคิคุอาโนเนะนะคะ ภายใต้ความที่ไม่สุภาพแต่มีความคิคุอาโนเนะเข้าไปนิดนึงนะคะ เราจะเปลี่ยนจากโกเมงกลายเป็นโกเมนเนะโกเมนเนะแบบนี้ค่ะ สรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันดับแรกถ้าเราเพิ่งเริ่มเรียนนะคะ แนะนำให้จำประโยคยาวก่อนนะคะ แต่แน่นอนว่าประโยคยาวมันใช้ยากถูกปะเพราะมันยาวมันต้องจำเยอะนะคะ ก็เป็นของแถมแล้วกันเนาะจำประโยคสั้นๆเข้าไปด้วยก็ได้นะคะ แต่ว่าในการใช้งานอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงเท่านั้นเองนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ทุกอย่างมีข้อยกเว้นนะคะ อย่างเมื่อสักครู่ที่แต่บอกว่าเอ้ยเราไม่ควรใช้คำว่าโกเมงหรือว่าโกเมนเนะกับคนทั่วไปที่เราไม่รู้จักคุ้นเคยเป็นอย่างดีนะคะ แต่ถ้าเกิดกรณีที่เขารู้ว่าเราไม่ได้เรียนภาษาญี่ปุ่นมานะคะมันเป็นเรื่องปกติที่เขาจะให้อภัยเราอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นใช้มันไปเถอะนะคะ ช่วงแรกๆจะเป็นโกเมงโกเมนเนะหรือว่าโกเมนนาไซนะคะจำมาไหนได้ใช้แบบนั้นไปก่อนก็ได้นะคะ วันนี้ง่ายๆสั้นๆ แค่ 1 ประโยคนะคะที่ใช้ในการขอโทษแต่เราสามารถพูดได้ถึง 3 วิธีด้วยกันนะคะ อย่าลืมนะคะ ภาษาคือการเลียนแบบใครที่ชอบการเรียนรู้ภาษาญี่ปุ่นแบบการเลียนแบบแบบที่ต่ายแนะนำไปนะคะ อยากให้ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต่ายด้วยนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายมาตาเน่ごめんごめんねごめんなさいไปแล้วค่ะ。